โค้ชเตี้ยระดับตำนาน
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้นะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขัน ฟุตบอลไทยแลนด์ไฮลักซ์รีโวลีกนะครับเป็นคู่ที่สองครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสบาแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี พบกับทีมเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปชมไฮไลท์ชมการเพาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โค้ชเตี้ยกับทีมงานด้วยนะครับซึ่งถือว่านะครับ วันนี้นะครับ เป็นเกมที่ถือว่ามันพอสมควรนะครับเป็นการที่ถือว่าทีมจากคลองหกแชมป์เก่าพบกับทีม นครราชสีมาทีมดังจากภาคอีสานนะครับซึ่งวันนี้ครับจะทำการตีเวลา สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นที่สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะครับ มาพบกับอันดับของทีมเจ้าบ้านอย่างนครราชสีมานะครับอันดับที่เจ็ดนะครับแข่ง สิบเอ็ด นัดมีอยู่ สิบเจ็ด คะแนนส่วนทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับแข่ง สิบ นัดมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนครับเพื่อต้องการชนะเพื่อทำการกดดันจ่าฝูงนะครับ เราลองมาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ซึ่งถือว่าทีมโคราชนะครับเปิดบ้านแพ้ บีจี ปทุม ศูนย์สอง แล้วก็ บีจี ปทุมเปิดบ้านชนะโคราช หนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นกันนะครับ เรามาเช็คฟอร์มนัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับ มาพบกับที่ทีมนครราชสีมานะครับ นัดล่าสุดนะครับ เล่นเกมในบ้านเอาชนะทีมการท่าเรือ สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ ทำศึกหนัก เอาชนะทีมบุรีรัมย์หนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมบ้านของตัวเองครับโอ้โหซึ่งถือว่าเป็นทีมที่มีฟอร์มดีทั้งคู่นะครับ เรามาเช็คฟอร์ม สามนัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเริ่มที่ทีมนครราชสีมาครับแข่งสามนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้หนึ่งครับส่วน บีจี ปทุมเกมเยือนนะครับแข่งสองนัดชนะสองเสมอสองยังไม่แพ้ใครถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีพอสมควรนะครับ มาเช็คกันที่ความพร้อมก่อนเกมของทีมเจ้าบ้านอย่างโคราชนะครับของ กุนซืออย่างโค้ชธีรศักดิ์โพอ้นนะครับถือว่าผลงานยอดเยี่ยมสามเกมติดครับ วันนี้นะครับจะไม่มีนักเตะอย่างณัฐชัยศรีสุวรรณที่ได้รับบาดเจ็บส่วนนักเตะคนอื่นต้องรอเช็คความฟิตอย่างมาโก้ซาเลแล้วก็ทิติทุมพรว่าจะลงสู่สนามได้หรือไม่ แต่ผู้คนอื่นถือว่าลงได้อยู่อย่างแน่นอนคือเดนิสวิลานูเอวานพพลอารมณ์สวัสดิ์แล้วก็คาเม่คาริคาริน่าจะลงสู่สนามให้กับทีมนะครับ ส่วนด้าน บีจี ปทุมนะครับแชมป์เก่าครับถือว่าเก็บชัยชนะมาแล้วห้านัดรวด วันนี้นะครับจะไม่มีนักเตะอย่างจักรพันธ์ไพสุวรรณและดิโก้ลุยซานโตที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนนักเตะคนอื่นถือว่าพร้อมเพียงพวกชวัตวีรชาติสารัตยูเย็นธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ที่ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีให้กับ ทีม บีจี ปทุมนะครับ เราลองดู line up ที่เข้าไปลงสู่สนามของโค้ช โจนะครับทีศักดิ์โพอ้นครับมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับผู้รักษาประตูจอมเก่าเป็นพิสารดอกไม้แก้วครับกองหลังสี่คนเป็นเดชาสร้างดีเฉลิมพงษ์เกิดแก้วณัฐพงษ์สาริยาประลองสาวันดีครับคู่ของการเป็นมามาดูอัตตาลาเดนิสวีราอูเนวานะครับ นฤพลอารมณ์สวะ อับดุลฟาฮิสบิราเฮงนะครับคาวาเม่คาริคาดิแล้วก็ คาบาเบนาเอาเปียนะครับ ส่วนทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดมาด้วยระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นชัดชัยบุตรพรหมกองหลังคืออิรฟานฟันดี้วิกเตอร์กาโดโซอังเดสตูเนสคู่กลางเป็นสันติภาพจันงอมชวัฒน์วีรชาติชัดมงคลทองคีรีสารัตอยู่เย็นอภิสิทธิ์โสรดาคู่หน้าเป็นที่ซีเนดาคู่กับปฐมพลเจริญรัตนาพิรมคอยล่าตาข่ายให้กับทีมนะครับ ซึ่งคนนี้ครับเรทออกมาอยู่ที่ทีม บี จี ปทุมต่อครึ่งลูกถือว่าเป็นเรทที่วัดใจ สายบอลต่อพอสมควรครับเนื่องจากตอนนี้ครับทีมสวัสดิ์แคทค่อนข้างเล่นได้ดีพอสมควรในบ้านของตัวเองแล้วก็เก็บชัยชนะมาสี่นัดแล้วก็น่าล่าสุดครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับเปิดบ้านอัดสโมสรการท่าเรือสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าตอนนี้นะครับทีมสวัสดิ์แคทเป็นทีมที่เล่นเกม สวนได้ดีพอสมควรแต่ฝั่งผู้มาเยือนถือว่ากองหลังค่อนข้างยากพอสมควรครับพวกอิรฟานฟันดี้อเนสตูเนสและก็วิกเตอร์กาโซถือว่าเป็นกำแพงที่ สวัสดิ์แคทต้องฝ่าฟันให้ได้เรทครึ่งลูกผมแนะนำให้อยู่ต่อที่ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับถ้า เรา ไปลองถือว่าค่อนข้างหนักใจพอสมควรแต่คู่นี้ถือว่าน่าจะราคาน่าจะมีการไหลขึ้นไปอยู่ที่ บี จี ปทุมนะครับวัดใจวัดเลยครับว่าอยู่ที่รัก บี จี ให้อยู่ที่ทีมเยือนรักโคราชอยู่ที่ให้เจ้าบ้านต่อ บี จี รองโคราชนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามีสามช่องทางในรับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Master ซี เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม